จริงๆแล้ว ในเรื่องของ Real Impact เนี่ยครับผมเชื่อว่ามันเป็นภาพใหญ่ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยที่องค์กรเดียว หรือว่าเราคนเดียวจะทำทุกอย่างได้สำเร็จนะครับ เนื่องมาจากว่ามันมีหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นสังคมเศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมนะครับมันเพราะฉะนั้นหลาย ๆ เรื่องพวกนี้เนี่ยถ้าเราผนึกกำลังร่วมกันในระหว่างองค์กร ซึ่งในแต่ละองค์กรก็มีความสามารถหรือว่ามี competency ที่แตกต่างกัน การที่เราเอาพลังที่ยิ่งใหญ่พวกนั้นของแต่ละสถาบันแต่ละองค์กรมา synergize กัน หรือว่ามาเสริมพลังกันเนี่ยมันจะก่อให้เกิดพลัง Impact ที่ยิ่งใหญ่ต่อสังคม แล้วก็โลกใบนี้ได้แน่นอนครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนเข้ามาร่วมเป็นสมาชิก แล้วก็เป็นครอบครัว เอส อาร์ โอ ไอ หรือการผลักดันในเรื่องของ Impact ของสังคมด้วยกันนะครับ เพราะว่าการทำงานที่มันเป็นภาพใหญ่แบบนี้เพื่อให้เกิดผลกระทบในวงกว้างแบบนี้ คนเดียวทำไม่ได้ เราต้องช่วยกันหลาย ๆ คน เราต้องช่วยกันหลาย ๆ ภาคส่วน และต้องช่วยๆกันในหลาย ๆ ระดับ เพราะฉะนั้นทุกท่านสามารถเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกของเราได้ ในบทบาทที่ท่านสามารถทำได้ เป็นนิสิตก็ทำได้ในมุมของนิสิต เป็นบุคลากรก็ทำได้ในบุคลากร และถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญยิ่งดีครับ เรามาช่วยกันบ่มเพาะทำสภาพแวดล้อมหรือสิ่งแวดล้อมของการขับเคลื่อนเพื่อให้เกิด Impact ที่แท้จริงของโลกใบนี้ด้วยกัน มันจะยิ่งใหญ่มาก แล้วทุกคนจะมีความภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้ มันก่อให้เกิดผลอะไรกับเรา กับรุ่นลูกรุ่นหลานของเราอย่างไรกันบ้าง เพราะฉะนั้นอยากชวนให้ทุกคนมาร่วมเป็นสมาชิก สร้าง Impact ให้กับสังคมและโลกใบนี้ด้วยกันครับ